คุณผู้ชมคะร่องมรสุมที่พาดผ่านพื้นที่ภาคใต้และมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องในหลายจังหวัดของภาคใต้ค่ะทำให้สำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยต้องออกมาเตือนประชาชนโดยเฉพาะในพื้นที่เสี่ยงภัยให้ระวังน้ำท่วมฉับพลันรวมถึงน้ำป่าไหลหลากค่ะโดยเฉพาะที่อำเภอบันนังสตาและอำเภอเบตงจังหวัดยะลาที่น้ำป่าอาจไหลเข้าท่วมอีกระลอก รถตักดินเข้าเกลี่ยดินโคลนและสิ่งกีดขวางในหมู่บ้านกาสังตำบลตานอปุเตะอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนหลังจากน้ำป่าจากเทือกเขาไหลหลากเข้าท่วมหมู่บ้านเมื่อวานนี้จนทำให้เส้นทางในหมู่บ้านทรัพย์สินและบ้านเรือนของประชาชนได้รับความเสียหายมีผู้เดือดร้อนกว่าหนึ่งร้อยหกสิบหลังคาเรือน เจ้าหน้าที่ยังได้นำเครื่องจักรกลหนักเข้าปรับพื้นที่ที่เสี่ยงต่อดินภูเขาถล่มรวมทั้งขุดลอกเส้นทางน้ำในคลองหมู่บ้านเพื่อให้น้ำนั้นไหลสะดวกขึ้น ส่วนบ้านเรือนและทรัพย์สินที่เสียหายขณะนี้อบต.ในพื้นที่กำลังอยู่ระหว่างสำรวจเพื่อให้ความช่วยเหลือ นายธีรุตสุภวิบูลย์ผลรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาซึ่งลงไปสำรวจความเสียหายบอกว่าเหตุน้ำป่าหลากเข้าท่วมเมื่อวานนี้สร้างความเสียหายให้กับสามหมู่บ้าน และมีชาวบ้านได้รับผลกระทบประมาณหกร้อยคน ส่วนที่อำเภอเบตงตำรวจและเจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้ช่วยกันทำความสะอาดบ้านเรือนที่ได้รับความเสียหายมีผู้ได้รับผลกระทบ ยี่สิบสาม ครัวเรือน นอกจากนี้ยังมีหินภูเขาและดินสไลด์ขวางทางบนเส้นทางถนนสาย สี่หนึ่งศูนย์ เบตงยะลาซึ่งเจ้าหน้าที่ได้เข้าไปเกลี่ยดินออกจากถนนแล้ว ด้านศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกได้ออกประกาศเตือนประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยให้ระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากจากร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคใต้ซึ่งทำให้หลายจังหวัดในภาคใต้มีฝนตกหนักและมีน้ำท่วมฉับพลันได้ในระยะนี้